มีเรื่องเล่าดีๆอยู่เรื่องหนึ่งนะโยม สามีกลับมาบ้านแล้วบอกภรรยาว่า วันนี้โชคดีจริงๆ ไปเจอเพื่อนเก่า แล้วก็เพื่อนทำเฟอร์นิเจอร์ขาย ก็เลยซื้อเพื่อนมาชิ้นหนึ่ง ก็ต่อราคามัน ลงมาเหลือแค่ครึ่งราคา นะเมื่อก่อนเพื่อนคนนี้ก็ร่ำรวยนะแต่ตอนนี้เขาย่ำแย่มากๆเลยชีวิตเขาแย่มาก จนถึงขนาดต้องมาทำเฟอร์นิเจอร์ขาย วันนี้ไปเจอด้วยความคุ้นเคยเราก็เลยต่อราคานะเพื่อนก็ลดราคาให้ครึ่งหนึ่ง นะดีใจวันนี้ได้เฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านหนึ่งชิ้นในราคาแค่ครึ่งราคา นี่เพราะเพื่อนเก่าคนนี้แท้ๆเลย นะจึงได้ครึ่งราคามาใช้งาน ภรรยาสีหน้าเปลี่ยนเลยนะ แล้วบอกว่าพี่ ฉันรู้จักเพื่อนพี่คนนี้ด้วยนะ แล้วรู้ด้วยว่าเพื่อน ของพี่ เขารักพี่มากโตมาด้วยกัน ในตอนที่พี่กำลังลำบาก ฉันก็เคยเห็นเขาก็ดูแลพี่ดี จนวันนี้พี่ มีฐานะครอบครัวที่ลืมตาอ้าปากได้ ส่วนหนึ่งก็ได้จากเพื่อนคนนี้ แต่วันนี้พี่กลับมาคุยว่าพี่ได้ลดครึ่งราคา จากสินค้า ที่เพื่อนของพี่ขาย พี่เคยรักษาใครจริงๆไว้ในชีวิตสักคนหนึ่งได้ไหม ฉันเห็นเพื่อนพี่แต่ละคนไม่เคยมากินข้าวบ้านเรา ไม่เคยมาทักทายพี่ในวันเกิด พี่เคยรักษาเพื่อนจริงๆของพี่ไว้ได้สักคนหนึ่งไหม แล้ววันนี้พี่ยังมาบอกว่า พี่ได้ลดราคา จากเพื่อนที่กำลังย่ำแย่ ถึงขนาดกับต้องมาทำเฟอร์นิเจอร์ขาย ในชิ้นราคาแค่ชิ้นละไม่กี่บาทเท่านั้นพี่ก็ยังอุตส่าห์จะต่อเข้าครึ่งราคา สามีก็สีหน้าเปลี่ยนเหมือนกัน วันรุ่งขึ้น สามีก็กลับไปหาเพื่อนคนนั้นแล้วบอกว่าเพื่อน ช่วยทำเฟอร์นิเจอร์ให้เราอีกสัก100 ชิ้นได้ไหม แล้วเติมตรงนั้นเข้าไปหน่อยเติมตรงนี้เข้าไปนิด จุดประสงค์จริงๆก็คือต้องการจะไปซื้อเพื่อน ในราคาที่เกินเต็ม เราจะขอซื้อสินค้าของนาย100 ชิ้นในราคาที่ สูงกว่าปกติอีก2 เท่าตัว เพื่อนลงมือทำเลยนะ เดี๋ยวเราจะซื้อและจะนำไปขายต่อ ท่านทั้งหลาย หาเพื่อนดีให้พบ และคบกันให้นานๆไม่รู้ว่าวันนี้ที่เรากำลังรู้จักอยู่ กับหลายๆคน เป็นแค่คนรู้จัก หรือว่าเป็นเพื่อนแท้กันแน่ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ